สล็อตนายอยู่ไหนน่ะ เฮ้ยสล็อต
ช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นอะไรอะ
ช่วยด้วยสล็อตฆ่าฆ่าฉัน
สล็อตฆ่าเพื่อนตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อยฉันไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นละ
นายไม่ใช่สล็อตตัวจริง
เฮ้ยใครบอกฉันคือสล็อตตัวจริงเธอนั่นแหละตัวปลอม
บ้าไปแล้ว ปล่อยฉันปล่อยพวกเราออกไป ฉันจะพิสูจน์ให้โลกรู้ ว่านายไม่ใช่ตัวจริง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทางหรอก ฉันจะเดินหน้าต่อไปเพื่อไปตามหาสล็อตตัวจริงแล้วก็มาเปิดโปงนายให้โลกใบนี้ได้รู้ไปเลยว่านายคือตัวปลอม
ไม่ใช่ซะหน่อยฉันคือตัวจริง อย่าไปเถียงกับเขาช่วยฉันก่อน
เร็วเข้ารีบมาช่วยพวกเราถ้าเกิดว่าหาตัวจริงไม่เจอเจ้าตัวปลอมตัวนี้มันต้องจัดการพวกเราทั้งหมดแน่เวนส์เดย์เธอต้องช่วยพวกเรานะ ได้เลยไม่มีปัญหาฉันจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะพวกนายรอแป๊บนึงนะ รับรองเลยว่าฉันจะต้องเปิดโปงมันได้แน่นอน แต่ว่าทางไปเนี่ยทำไมมันลำบากขนาดนี้โอ้ยเพื่อนข้างนอก
เออไม่ทันแล้วเร็วเข้ารีบไปก่อนที่จะมีใครมอง
รอแป๊บนึงนะเพื่อนๆฉันจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยฉันละไม่ชอบแบบนี้เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าข้ามผิดเราก็ต้องตายทันทีแต่ว่าฉันก็เก่งพอสมควรนะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ อ่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นน้ำอสรพิษถ้าโดนไปแล้วก็ฉันอาจจะตายได้แต่ว่าฉันก็ฉลาดพอ
เธอไม่มีวันผ่านตรงนี้ไปได้หรอกไม่มีทางเพราะว่าฉันได้จัดการพื้นข้างล่างไว้หมดแล้ว
สล็อต นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เธอเป็นใครเหรอ
ฉันคือคนที่เก่งที่สุดยังไงล่ะ โถเอ้ยแค่นี้ไม่มีอะไรทำฉันได้หรอกก็แค่แท่งเหล็กกระจอกกระจอกเท่านั้น
บอกแล้วว่าเธอไม่มีวันผ่านไปได้
คอยดูให้ดีเมื่อกี้นี้ฉันแค่หลับตาไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมผ่านไปได้แล้ว <laughs>
ช่วยด้วย เฮ้ยอย่าร้องช่วยด้วย
ไม่ต้องกลัวนะฉันจะรีบหาทางออกให้เธอเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราจะต้องหาสล็อตตัวจริงให้ได้
ฉันนี่แหละสล็อตตัวจริงทำไมเธอไม่เชื่อ
แค่เสียงก็ไม่ใช่แล้วปะ
แล้วเธอล่ะตัวจริงเปล่า
ฉันตัวจริง โถเอ้ย บ้าบอที่สุดเลย ทำไมทุกคนต้องหาว่าฉันเป็นตัวปลอมด้วยทั้งๆที่ฉันแต่งตัวเหมือนขนาดนี้
เหมือนบ้าอะไร
คอยดูนะฉันจะเร่งความเร็วให้ทุกคนดูมาดูกันว่าฉันจะผ่านที่นี่ไปได้หรือไม่โอ้เย่โอ้เย่โอ้ โอ้โหกำแพงแบบนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก นี่ก็คือ การเร่ง speed
เอาเฮ้ยติดติดติด
โอ้ยเจ้านายรีบๆหน่อยมัวแต่เมามอยอยู่ได้เพื่อนรออยู่นะ โอเคติงฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอเคไต่ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะถึงด้านบนแล้ว ฉันรู้สึก ถึงได้เลยว่าสล็อตอยู่ที่นี่
ช่วยด้วยฉันอยู่ตรงนี้ช่วยฉันด้วยเพื่อนๆพวกมันจับฉันขังเอาไว้ ช่วยด้วยไม่ปล่อยฉันออกไป
ในที่สุดก็เจอสักทีสล็อตตัวจริง สล็อตฉันมาช่วยนายแล้วนะ
ทางนั้นมันเข้าไม่ได้ต้องมาทางนี้
โอเคขอบใจมากที่นายบอกแต่วันหลังไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่าฉันฉลาดมากพอ เอาล่ะฉันจะเปิดกรงให้รีบกลับบ้านกันเถอะนะ
ขอบคุณนะเวนส์เดย์
ว่าแต่ นายคือตัวจริงจริงๆใช่ไหม
ฉันนี่แหละตัวจริงไม่เชื่อมองที่ตาฉันสิ
ไหนขอดูดวงตาหน่อย นี่มันตตัวปลอม